บุบบุบแกลกแกลก ตรุม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับมานะครับ วันนี้เรามาดูข้อนี้กันเลยดีกว่าครับ ให้ a เป็นจำนวนเต็มบวกโดยที่ จี ซี ดี จี ซี ดี นี่คือ greatest common divisor นะครับ หรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆแบบที่ ครูสอนกันก็คือ greatest ก็คือเอ่อตัวมาก โจทย์เนี่ยพยายามจะบอกว่าหอรม ของ หก และ a เนี่ย ก็คือ สาม ส่วน least common ส่วน แอล ซี เอ็ม เนี่ยก็คือ least common divisor นะครับ least เนี่ยก็คือน้อยที่สุด least ก็คือแบบน้อย common ก็ร่วม m เนี่ยก็ในที่นี้ก็คือ multiplier หรือว่าตัวคูณนั่นเองนะ ในที่นี้ก็คืออันนี้น้อยร่วมแล้วก็คูณ ฉะนั้นแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือคูณร่วมน้อยนั่นเอง และในประโยคต่อมาเนี่ยเขาจะบอกว่าคอรนอของ สิบห้า กับ a เนี่ย เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เป็นคือหนึ่งร้อยห้านั่นเอง แล้วเขาบอกต่อว่าโดยที่โดยที่ a เนี่ย a ใหญ่นะ ใช่ไหมใช่ใช่ a ใหญ่เนี่ย a ใหญ่เป็น หอรม หอรมต่อมาเดี๋ยวเราหา a เล็กก่อนเลยดีกว่า นะไม่รู้ว่าเขียนแบบนี้ได้ไหมใช้ภาษาไทยเนี่ย <laughs> มาหา a ก่อนหอรมเนี่ยอืมผมมีวิธีก็คือ ดูเลขไปเลย ดูว่าค่าไหนจะได้หอรมเท่าไหร่ อย่างหอรมหกแล้วก็ a ที่ได้สามเนี่ย โอเคครับ ทีนี้เราพอเราได้ว่าหอรมหก a หกกับ a แล้วก็เท่ากับสามเนี่ยคอรนอสิบห้า a เท่ากับหนึ่งร้อยห้าเนี่ย เราจะเห็นว่ามี a ในทั้งสองอัน เราก็จะ ที่ต้องแบบ ให้ตรงตามสมการนะ ผมก็ลองหาดูเลยนะ ตามที่ โจทย์บอกมาเลย เดี๋ยวลองลองลองแทนค่าดู ลองหา หอรมอดู กด เออได้สามมันนะได้ แต่ว่า อ่ะเดี๋ยวผมลองแทนยี่สิบเอ็ดดูแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้คือเอ่อคอรมอนะ อ่าคอรนอได้ร้อยห้า ร้อยห้าพอดีเลย คอรนอก็ได้สามครับผม แสดงว่า a ที่น้อยที่สุดเนี่ย ก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเอง ทีนี้เรามาหา a ใหญ่กันครับ ซึ่ง a ใหญ่เนี่ย โจทย์ได้บอกไว้ว่า คือหอรมอของ สิบสอง สามสิบหก a ในที่นี้แทนเป็นยี่สิบเอ็ดไปเลย แล้วก็เจ็ดสิบสองนะครับ ก็คือหาหอรมออ่าในวิธี เดี๋ยวผมหาเงียวได้สามคูณกับยี่สิบเอ็ดอยู่ แล้วก็หกหอรมอน่าจะเป็นสิบสองเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็น้อยสุดแล้วผมเขียนให้ดูง่ายขึ้น อันนี้เป็นมันเหลือสามใช่ไหมก็เป็นหกสิบสามนั่นแหละเพราะฉะนั้น A ก็คือสิบสองนะครับ เพราะว่าหารต่อไม่ได้แล้วนะ มาดูคอรนอสิบห้าเอ้ยไม่ใช่ มาดู B กันครับ โจทย์บอกว่า B เนี่ย B คือคอรนอของ A ซึ่งก็คือยี่สิบเอ็ดนะ เราหามาได้แล้วกับเจ็ดสิบสองคอรนอเนี่ยก็คือคูณร่วมน้อยไงก็ได้ให้มันไปต่อเรื่อยๆนะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมแยกตัวประกอบบางทีอันนี้ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือเจ็ดกับสามได้ห้าร้อยสี่ซึ่งโจทย์ถามหา A บวก B นะครับ แล้วก็เอา A บวก B มาบวกกันเลย ก็คือห้าร้อยสี่บวกสองนั่นแหละครับคำตอบข้อนี้ก็เลยได้เป็นห้าร้อย ห้าร้อยสิบหกครับ ขอบคุณครับ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ